มาแล้วนะคะ สั่งมาอีกล็อกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โครงการเพาะเห็ดฟางหลังบ้าน ไว้เก็บกิน ไว้มาตากฝนไว้ก่อนนะคะ สั่งฟางมาอีกล็อกหนึ่งแล้วนะคะ สั่งเองเพาะเองครับ เอฟ ซี อืมอ่ะเดี๋ยวพ่อถอยเข้าไปเลย จะได้ยกง่ายๆไปไปไปมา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 โอเคพอเออของข่อยก็จะลงห้าส่วนอีกคนหนึ่งเขาลงห้าไม่รู้เขาจะลงตรงไหนเนี่ยกระดา
คือเอาหน่อยแท้
อ๋อเพราะไว้กินเฉยๆค่ะเพราะเล่นๆ
โอ้ยเล่นๆก็ได้กินจริงๆนี่แหละ
<laughs> เพราะเล่นๆค่ะพ่อ
ผม
จ้ะ
แถมมาให้หนึ่งมัด
โอ้จ้ะอืม
เอาไว้ไหน
อ่ะมาทางนี้พ่อมาเออมาตั้งตรงนี้เลยตั้งนี้เนี่ยตั้งอย่างนี้
ไว้นี่บอก
แมนจ้ะนั่นละ
อันนี้เป็นอย่างไร
อันนั้นก็เห็ดฟางนั่นแหละที่สั่งมาให้พ่อกำลังเรือกำลังเดินที่สั่งของพ่อมานั่นแหละลูกชายมาส่ง
เออใส่ใส่จังถุงระดับนี้
อันนั้นใส่ห้า
โอ้โหใส่เยอะขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวว่ากะว่าให้มันออกเยอะๆเลยพ่ออีพ่อจ๋า
ได้กินแน่
อืม
พ่อกันอยู่บ้านอะไรก็ค่อยพอได้
เออใส่เลยใส่เลยว่าจะมาจะเอามาตากฝนไว้ก่อน
เยอะมันก็ต้องตากฝนนั่นละ
ตากฝน โอ้หยุดก่อน นี่จะด่ามาก่อน
คันหู้ว่าเอามาเฮ็ดเฮ็ดฟางแล้ว ผมมีอยู่อันเฟืองซุ่มที่มัน ซุ่มที่มันซุ่มๆแน่นะ
ให้พ่อเรียงอย่างนี้เลยพ่อเรียงอย่างนี้เลย ใส่เรียงอย่างนี้เลยไม่ต้องใส่ข้างบนอย่าเรียงเลยเพราะว่าหนูจะวางช่องว่าง เพราะว่าหนูจะเอาฟางลงใส่ตรงนี้ หนูจะโรยเชื้อมันตรงนี้ด้วย หนูจะทำล็อกตรงนี้
วางแบบไหนแบบนี้
นี่ตรงนี้เลยพ่อมาตรงนี้เลย
เอ้าบ่ส่งไปทางย่างเลยบ่
เออไม่เป็นไรยางได้อันนี้หนึ่ง ใช่ มันโดนฝน
แล้วไปไหนบ้านนี่
อืม
เรียกอีกบ่
แมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุมไหนเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละพ่อไว้ตรงนี้แหละเพราะหนูจะเอาฟางลงตรงกลาง
ก่อนแล้วห้า
อืม
เอาลงนี้
อ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งบ้านเขาอยู่ตรงนู้น
ตรงไหน
บ้านเขาอยู่ตรงนี้นี่ด้านหลัง พ่อก็ยกไปไว้ตรงนู้นเลย
บ้านอยู่นี่บ่
นี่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 เนี่ยบ้านเขานี่ อ่ะฝั่งสองเจ้า
อยู่ที่นี่ทำไม ผมด้วย
นี่ดิพ่อวางตรงนี้เลย เนี่ยวางตรงนี้ เนี่ยนี่วางตรงนี้ของเขา วางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขายกไปนู่นไหม วางไว้ตรงนี้แหละของเขา
กองเทินไว้แล้วเนาะ พื้นที่จำกัดเนาะ
จ้า
พื้นที่กว้างอยู่แต่ แฟนคลับเยอะมันก็เลยแคบ
นั่นแหละเอามาตากฝนก่อน ตากฝน อืมมันจะต่อตรงนี้เลย เอาละแค่
เอาไหมของแถม
เออนี่นี่อยู่นี่
ไม่เป็นไร
พ่อเอามาใส่นี่เลย ใส่ต่อจากนี้เลยเห็นไหมนี่มันกำลังขึ้นแล้ว เชื้อกำลังเดินแล้ว อืมเดี๋ยวพ่อเอาอันหนึ่งมาวางตรงนี้
นี่ก็พอได้กินทุกวันอยู่
เราจะได้ไม่ต้องซื้อเขา
อันนี้โอ้ยเอาทำมาเยอะ
อ่ะ
อยู่หน้าก็สามจุดอยู่
อืม
อยู่บ้านเยอะแยะ
เออ
แบงมันฝนตกใส่แล้วมันเน่า
เนี่ย พอใส่นี่เลยแมน
อ้าว
มาแล้ว เอาเป็นเงินโอนเลยบอยเพราะ
อืม
ว่ามีเงินสดได้นี่
เงินโอนแบบโอ้ยเงินโอนกับบัญชีก็ลำบากแล้วเนาะ
บ่ จับบัญชีได้บ่
บ่บ่บ่ได้บ่ได้เงินสดผมมีที่ สร้างความลำบากให้เลยโอน
งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปเอากุญแจมาเอาเงินก่อน
ถ้าต้องการนะไม่ต้องผ่านผู้ใหญ่เราเอาเบอร์โทรไว้ก็ได้เด้อ
จ้ะ
เอาเบอร์ผมเบอร์โทรผมนั่นก็ได้เราไม่ต้องผ่านผู้ใหญ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาเบอร์โทร ตากฝนนี้แหละ